เฮ้ยวิ่งอยู่เพิ่มต้นไม้ขาวขวามือขับไปร้อยแปดห้าข้างนอกข้างนอกขวามือ
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
เห็นปะวิ่งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
วู้ฮู้
เฮ้ยบ้านมีอีกตัวนึง
อ่าไอสัตว์ได้เล่นเด้อ
บ้านส้มซ้ายบ้านส้มซ้าย
หัวใต้หัวใต้หัวโอ้ยอีฮัทมามันยิงกูมันเนี่ย
ยิงกันเองดิ
เดอเฟอร์รี่หรือใต้สะพานใต้สะพาน
แต่ใต้สะพานเนี่ยเออรอยิงเลย
มันวนมาใกล้ๆเราแล้วเนี่ย
เออรอก่อน
เพื่อนยิงได้ปะ
เอาเลยป้าเพิ่ม
แล้วกูเอาต่อใต้สะพานแค่นั้นอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้ที่เหี้ยแม่งกูสักตัวเลย
คันแรกใช่
ใช่ ไม่คันนึงเพื่อออกขวาแล้วออกขวาแล้ว
มาเหมือนเดิม ไอ้รถเหี้ยนี่ยัดแม่บังกูอยู่ได้ Hello motherfucker คุณไปไหน
ไปแล้วไปแล้วอีกตัวหนึ่งอะไปทางนู้นไปทางมาร์คไปทางมาร์ค
จุดตรงไปตรงไป
ได้สองตัวปะวะสองตัวสองตัวบินหน้าเลยสองตัวรถจะระเบิด ไปสอง
เอาเหรอ
วู้ฮู้
แล้วไปเติมเพื่อนเลยวะ
แต่ตัวเดียวละ
ไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อนเลย
ไอ้โอ้กูไปได้แล้วกูจะจะระเบิดเหรอ
ไปดิวะ
แม่โคตรนัวเลยอ่ะ
ตัวไปนัดเดียวอ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทิมเลย เดี๋ยวทิมบ้านซ้าย
เออมันยิงกูอยู่เนี่ยกูกูเห็นตัวเดียวมันยิงกูอยู่
หน้าบ้านหน้าบ้านวีหน้าบ้านเลยขวาขวา
รอรอ หัวตาโอ๊ตหัวตาสวยสวยเพื่อน
บ้านซ้ายน็อกบ้านซ้ายน็อก จะแฟดให้อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
หน้าเนินหน้าเนินหน้าเนิน
แฟดไป
หน้าเนินเลยเออโดนแฟดโดนแฟด
ออกซ้ายออกซ้ายหลังต้นไม้หลังต้นไม้
ต่อต่อต่อ
ฝั่งโกดัง
กูโดนซ้ายไกลยิงออกไปนึงนะ
ควันน้องเพิ่ม
หลังรถจี๊ปตัวหนึ่งหลังรถจี๊ป
เขาขับรถออกสองตัวเขาขับรถออกสองตัว
หลังรถจี๊ปตัวหนึ่งคุณวิน
ตัวใกล้เหลือตัวเดียวแล้ว
หายอยู่ รถจิ๊บ
ที่ขวาไปยิงฟรีเลยคุณวินโดนแฟดหลังรถจี๊ปเตะไปได้ปะ
น้องน้อง
เออเดี๋ยวตัวไกลของตัว
จอจอตัวมาร์คกูสองตัว
เกิดแล้วเกิดแล้ว เจ็บเจ็บน้องน้อง
แต่ตัวท้ายละ
มีตัวหลังรถ
ดูดูดูตรงรถเลยเพิ่มเอาหน่อย
เออมองไม่เห็นเนาะ
รถขวา มันชนอยู่มันชนอยู่
โดนเม็ดหนึ่ง
ขาดเม็ดเดียวแล้ว
สวยสวย
ใช่ใช่ ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกมาร์ค
อ๋อกูยิงฟรีแล้วรอไหม
มาร์คเลย รอรอให้มันชุบก็ได้ค่อยยิง
ไอ้กูละ
ไอ้เหี้ยข้างต้องขึ้นมาเนี่ยมีคนนั่นแหละ
เออเดี๋ยวก็ปิดทางขวามา
เออไปกันเลยเดี๋ยวดูให้ ไหวป่ะสองคนอ่ะ
ไหวไหวไหว
ได้อยู่ได้อยู่
มันน็อกไปสองแล้วคุณเบ
ใช่ใช่เพื่อนอยู่ใกล้ขวามือกูเนี่ย
มองไม่เห็น
เพื่อนเอาตัว เอ็ม เค กูไหนเพื่อนมันจะน้อง
มองไม่เห็นวะ
เออกูเสียละกูละขี่ซ้ายเข้าน้ำ ใต้ในห้องน้ำ
ขอหาหมวกก่อน
อยู่หลังห้องน้ำเออ
อยู่ห้องน้ำสองตัว
น้ำต้องออกมานะ
หลังห้องน้ำสองตัวเลยอยู่ฉีกไปยิงมาได้ปะ
นอนนอนนอน
ตรง mark ตรง mark
อ๋อเข้าใจละ
มันก็ไปวิ่งไปแล้วนี่
หัวแตกนอนนอนนอนโอ้โหเวอร์จัด
กูลืมกูลืม ปะ
ไอ้คนหัวมีคน เอารถกูไปไหนวะ
เอ้ยกูซ้ำกูซ้ำ
ใช่
เออบ้านหน้าไกลเลย
อ๋อเนี่ยรถจี๊ปไปเหี้ย
ระวังเน็ตนะ
โผล่มาแล้วเอากลาง
ไอ้น้ำประตูน้ำประตูเนี่ยมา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 เนี่ย
เตะไป
กูเข้าเลยกูกูตามอยู่
เอายังข้างบ้านอะเรือไหนอะ
นอนเลยเพื่อน
หมดแล้วมีแค่นี้แหละสองตัวที่กูเห็นนะ
อ๋อ
โดนแฟดอีก
ต่อขาวขาวขาวเลยอะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามไปแล้ว
โอ้
ไข่
คือ
กูให้กูให้
สองเด้
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
อะไรเอา
ห้องไอ้ห้องกลางห้องกลางช่วยหน่อยห้องกลางห้องกลางห้องกลาง
อ๋อเขา
เออช่วยได้ช่วยได้ชิวชิว
กูแดงข้าง
มันลงเลสเตอร์ลองตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไหนมันหนีมาเว้ย
ติดที่
มันมันหนี เหลือสองตัวอยู่ไหนวะเนี่ย
จะไปทำเพื่อนมาลาเผื่อนมา
ดูให้อยู่ตอนนี้
เฮ้ยกูน่ากูน่าไปเอามันว่ะถ้าเกิดกูไปเอานะเดียวน่าจะรอด
เออ
น่า
ไหนวะ
แม่งออกปะยังไง
ข้างนอกเพื่อนข้างนอกข้างนอก
ซ้ายซ้ายซ้าย
นอนอยู่
ตัวนั้นนอนตัวนึงแล้วก็ยืนตัวนึง
เจ็บแล้วเพื่อน
ซ้ายสุดตรงสโมกอ่ะ
ไม่เห็นเลยวะ
ใจเย็นๆกูไปกูไปเลยกับมัน
ออกละ
ชุบดิคนเวียนชุบดิ
เฮ้ยมันไปทำอะไรในป้ายรถเมล์
แต่ถ้ามึงไปเอาแล้วแล้วคนวิ่งชุบอดทันเปล่าวะไม่รู้งั้น
ทันทันแต่ว่ากูน่าจะตายเหมือนกันไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
ไม่ตายน่าจะน็อกสองเอ้ยมันบวกกันอยู่
ไม่ถ้ามันเน็ตมา
เอาไปดิคุณวิน ประโยชน์อะไรอ่ะ นี่นี่ โดดยิงโดดยิง มั้งหนึ่งน็อกนะเหลือบ้านหน้าคุณอ่ะ
มันใหญ่บ้านแดงชั้นเดียว
เดินอยู่บนหัวกูอีกแล้วมุสลิม ไปไม่ได้
กูโคตรจะเซ็งเจอแบบนี้
โอ้ยยุงกัดขาโอ้ยแป๊บนึงขอเกาก่อน
ขอขั้นสองให้อยู่น่าอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ตรงบันไดหมดเลยนะไม่
เอออยู่ตรงบันไดเว้ย มันเคาะกับชั้นหนึ่งมั้ง
ไม่มีใครให้วะ
เจ็บมากเลยเหลือหนึ่งเลยชั้นหนึ่ง
เจ็บมาก เอาเอาตัวหลัง ห้องน้ำ
จะไม่ออกนะ อยู่ห้องน้ำสวย
ห้องน้ำหรือชั้นสอง
ไปมันน็อกมันน็อก
น็อกไปแล้ว
น็อกสามชั้นน็อก
แต่มันน็อกแล้ว เจ็บเนี่ยน็อกแล้ว
มาชั้นไหนพี่เน็ตโอเคสวย
เอาดิเอาดิเอาไอ้เอาพี่เจมส์ดิ
เอาชั้นสาม อยู่ชั้นสามรับได้
มีมันเคไม้ด้วยหารู้ไหมกูมาเยอะนะ หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว
อะไรอ่ะ
ที่เรา
แค่สองตัวเองเหรอ
ไอ้ที่บ้านเขียวโดนกูต่อเลย
ผมก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้ว โอ้โห
บ้านนี้บ้านนี้สองตัวบ้านกูสองตัวเอาหน่อยดิ
โอ้ยชิต เกือบไม่รอดไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงรั้วเลยอะพี่
ดีนะอยู่ใกล้ปื้มไปเลย
เอ้ยผมนึกว่าพี่อยู่กำแพงนอกด้วยเมื่อกี้ผมว่าผมไปแล้ว
บ้านขวานะบ้านขวาเอาต่อได้ปะบ้านเขียวนะ
เอ้ยเอาเอาแม่งว่าพี่
เอาดิเอาดิรถจี๊ปอะมาเนี่ยรถจี๊ปอะ
ถ้าใครเอาขับรถมาอีกวะเนี่ย
ไปอยู่บ้านซ้าย
เฮียโรจิมันทำเฮียอะไรอยู่วะน่ะ
บ้านซ้ายชิดขวาอยู่ชิดขวาอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะ
ไม่มีคนจอดในหลุมเปล่าวะ
เฮ้ยซ้ายบ้านกูมซ้ายบ้านกูมซ้ายบ้าน กูมากี้ตอนหลังบ้านบ้านเขียวกู
น็อกสองน็อกสอง
พวกกูมาเต็มระบบนะกูบอกก่อน เฮ้ยบ้านเหลืองมาอีกคันนึงเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮียกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
บ้านเหลืองบ้านบ้านบ้านเหลืองสองหลังฝั่งผมเข้าเนินได้ปะ
เออผมไม่ทำอะไรเลย
อุ้ยเจ็บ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 ตัวนึงอัด